อ้าวล็อกซะนี่เราจะเอายังไงต่อดีล่ะเนี่ย ได้การละ โอ๊ยทำไมลำบากยากเย็นฮึบ อึ๊บ อุ๊ย ขยับไม่ได้ โอ๊ยทำไงดีล่ะฮึบ
เฮ้ยเอ๊ะนั่นอะไรอ่ะเสียงอะไรกุกกักอยู่บนหลังคาน่ะ
ตะโก้ ช่วยน้อยโหน่งด้วยออกไปไม่ได้อ่ะ มันติดผูกโอ๊ย
น้อยโหน่งมาทำอะไรในปล่องไฟฉันแล้วเนี่ยฮะโอ้ยทำไมมีแต่คนมาวุ่นวายจังเลยนะไม่เป็นอันทำงานกันพอดี
โอ้ยช่วยน้อยโหน่งออกไปก่อนได้ไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะอึดอาจจะตายอยู่แล้วโอ้ยติดพุง
เฮ้ยอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้รอเดี๋ยวนะจัดการทีสิตาโตจอมปก
ได้เลยแบบไม่ต้อง
ไม่นะสิ่งประดิษฐ์ของตะโก้เอ้ยพังหมดเลยอุตส่าห์ทุ่มเทเวลา
น้อยโหน่งเสียใจนะตะโก้ที่ทำให้งานของตะโก้พังอะแต่ว่าน้อยโหน่งก็ทนไม่ได้ที่เห็นตะโก้เปลี่ยนไปเอาแต่ทำงานจนลืมเพื่อนๆแบบเนี้ยมันไม่ดีเลยนะ
ตะโก้ก็แค่อยากจะเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งอย่างด็อกเตอร์ดิเรกบ้างคนเก่งน่ะต้องทุ่มเทเวลาให้กับงานถึงจะประสบความสำเร็จไม่ใช่เที่ยวเล่นไปวันๆ
แต่ว่าถ้าเป็นคนเก่งแล้วไม่รู้จักแบ่งเวลาให้เพื่อนไม่รักษาน้ำใจเพื่อนตะโก้ก็จะกลายเป็นคนเก่งที่โดดเดี่ยวตะโก้อยากจะเป็นแบบนั้นเหรอ
จ่อยเลยไม่อยากหรอก
เพื่อนน่ะมีไว้ช่วยเหลือกันนะถ้าตะโก้อยากทุ่มเทเวลาสร้างสิ่งประดิษฐ์พวกเราก็จะช่วยหาข้าวหาน้ำมาส่งให้ทำงานบ้านให้ทีเนี้ยตะโก้ก็จะมีเวลาเต็มที่และไม่ต้องตัดขาดจากพวกเราด้วยแบบเนี้ยดีไหมล่ะฮะ
คิดพูดดีซึ้งใจเลย ขอบใจนะน้อยโหน่งขอบใจนะทุกคน
พระจันทร์ยิ้มครับ <laughs> หลายวันต่อมา
ก๊อกก๊อกก๊อกตะโก้จ๋า มะเหมี่ยวมาช่วยทำความสะอาดบ้านขอเข้าไปหน่อยนะ
เข้ามาเลยจ้ามะเหมียว
น้อยโหน่งแง่แอ้งแมงอย่างนั้นละจ้าตะโก้
อ๋อ น้อยโหน่งน่ะมาช่วยเป็นลูกมือตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเพิ่งได้นอนมาตะกี้นี่เอง
ว้าวว้าวตะโก้ได้เวลาหม่ำข้าวแล้วล่ะ
เฮ้ยขอบใจมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วตะโก้มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะ
อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เต้นเหรอ
โอ้โห ชักอยากจะเห็นไวๆแล้วสิ
นั่นสิอยากเห็นจังเลยอ่ะ
ก่อนจะเฉลยนะ ตะโก้นะอยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตลอดเลย แม้ว่าตะโก้จะเผลอทำตัวไม่ดี แต่ทุกคนก็ยังไม่ทอดทิ้ง
มะเหมี่ยวลืมไปหมดแล้วล่ะ ไม่ต้องคิดมากแล้วนะจ๊ะตะโก้
สิ่งประดิษฐ์นี้ตะโก้ตั้งใจทำขึ้นมา เพื่อขอบคุณเพื่อนๆโดยเฉพาะทุกคนมาเปิดพร้อมกันสิ
ได้
เอานะ
เอานะ
1 2 3
ว้าวแล้ว
เมื่อคืนตะโก้ไม่ยอมให้ดูเลยอ่ะกลัวไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ <laughs> โอ้ตื่นเต้น
จักรยาน bicycle 5ที่นั่งเลยเหรอเนี่ยอุ้ย
เข้าใจนะตะโก้เธอเนี่ยนอกจากจะเก่งแล้วยังน่ารักอีกต่างหากอย่างเนี้ยต้องให้รางวัลเป็นช็อกโกแครอท1ตะกร้าใหญ่ๆเลยล่ะ
แล้วเขาว่าตัวเองอะมะเหมี่ยวอะ
ก็มีจ้าคือว่าไปถีบจักรยานให้พวกเรานั่งยังไงล่ะ
ได้เลยได้เลย
โคโค่โคโค่ตะโก้มาแล้วครับ เพื่อนๆคงได้บทเรียนจากความผิดพลาดของตะโก้แล้วนะครับ ตะโก้อยากเป็นคนเก่ง แต่ไม่รู้จักแบ่งเวลา ดีที่น้อยโหน่งนะมาเตือนสตินะเนี่ย ไม่งั้นแย่แน่เลย เพื่อนๆเองก็อย่าเอาแต่เรียนอย่างเดียวโดยไม่แบ่งเวลาไปออกกำลังกาย หรือว่าเล่นกับเพื่อนๆบ้างนะครับ สำหรับวันนี้โคโค่โคโค่ตะโก้ไปก่อนนะครับ